มาดูดวงของคนที่เกิดวันศุกร์กันบ้างนะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้านี้ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะเจอเจออะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ ใบที่สองนะคะ The Devil นะคะ ใบที่สามค่ะ The Fool ค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้านะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ย มีโชคทางด้านการเงินนะคะ คุณอาจจะได้โชคจากการเสี่ยงดวง แต่ต้องเล็กๆน้อยๆนะคะ ดูในเรื่องของความรัก ก็อาจจะหมายความว่าช่วงนี้คุณอาจจะลุ่มหลงอะไรง่ายๆนะคะ แต่ถ้ามองในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในช่วงนี้ของคุณ คุณมีพระพิฆเนศคุ้มครองอยู่ค่ะ คุณจะทำอะไรนั้น ก็จะทำและประสบความสำเร็จค่ะ และคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางด้วยนะคะ การเดินทางของคุณนั้นนำพามาซึ่งความสำเร็จค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้านะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ไพ่ได้บอกว่าในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณ คุณจะมีโชคนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ เล็กๆน้อยๆ และได้มาจากไหนหรอ ได้มาจากในเรื่องของการเดินทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คือองค์พระพิฆเนศค่ะ ลองดูกันนะคะ ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ